สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด915 Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมของชาวธาตุดินธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 31 สิงหาคมปี 2568หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับหมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดและไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับสิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนเป็นไพ่ของเซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่3ถ้วย3ถ้วยมีพลังงานไพ่การที่ตกอยู่ในตำแหน่งเป็นความรู้สึกของคุณอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ดึงมือที่3เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเขาดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่3มีพลังงานไพ่การปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงหรือการบล็อกการติดต่อการสื่อสารมีคนที่กำลังลังเลหรือโลเลว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีมีพลังงานไพ่ The Temperance สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันมันเหมือนยิ่งพยายามตัดใจจากเขาคนนั้นเท่าไหร่ความผูกพันยิ่งทวีคูณหรือการที่เราเป็นฝ่ายที่ห่วงใยเขาในสิ่งที่เราดูแลในสิ่งที่เราห่วงใยเขามีพลังงานไพ่ Eight of Cups การเริ่มต้นโอกาสความรักครั้งใหม่หรือการกลับมาถือถ้วยแห่งอารมณ์และความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างมีโอกาสในวันข้างหน้าเสมอการที่เรากลับมาอยู่ในมุมของเราในที่เดิมของเราหัวใจที่เราอยากมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นค่าความรู้สึกของเราในตอนนี้กลับมาปกป้องในตัวของเราเองมีพลังงานไพ่ The Lovers ชาวเมถุนลัคนาเมถุนห้วงแห่งความรักการพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันทุกคนมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมาถึงต้องมาพบมาเจอมาทุกข์มาเศร้ามาเสียใจมาผิดหวัง The Lover คืออดีตที่ผ่านมาความรู้สึกมันอาจเป็นฝ่ายเราที่กำลังเลือกที่จะเดินห่างหรือเลือกที่จะเดินถอยออกมาจากความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะเราเคยรักเราเคยผูกพันเราเคยห่วงใยซึ่งกันและกันมีพลังงานไพ่หนึ่งดาบความจริงความชัดเจนการยอมรับกับความเป็นจริงการยอมรับกับความเป็นไปในสิ่งที่เป็นตัวตนและในความรู้สึกในตัวตอนนี้ของคุณคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังตัดสินใจเด็ดขาดในตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ห้าไม้เท้าปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจหรือมีคนที่กำลัง กำลังแก้ไขปัญหากับอดีตที่ผ่านมามีเรื่องวุ่นวายในเรื่องความรักระหว่างคุณกับเขาไม่ว่าจะเป็นญาติเพื่อนพี่น้องเอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตามห้วงกาลเวลาความรู้สึกหรืออารมณ์และความรู้สึกคำพูดคนก็เปลี่ยนได้จิตใจคนก็เปลี่ยนได้หัวใจคนก็เปลี่ยนได้ความรู้สึกในตอนนี้มีคนที่กำลังเปลี่ยนไปในอดีตที่ผ่านมาของคุณมีคนที่อยาก กลับไปในอดีตที่ผ่านมาที่คุณเคยดูแลที่คุณเคยห่วงใยทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้มีอะไรที่ได้มาง่ายไม่ได้มากับอารมณ์และความรู้สึกที่เรามอบให้เขาในวันนั้นในวันนี้เป็นฝ่ายเราที่กลับมาอยู่ในเวลาในปัจจุบันของเรานะครับทุกสิ่งทุกอย่างแก้ไขได้ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันวันข้างหน้าไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่คุณรู้ว่าในแบบแผนของคุณในการวางแบบแผนและในการวางเป้าหมายในตัวคุณเองมีพลังงานไพ่สองเหรียญเป็นพลังงานไพ่การที่ ความไม่แน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรที่แน่นอนนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเสมอในสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้ดังใจดังสิ่งที่เราหวังบ้างแต่ในทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการที่เป็นบททดสอบแห่งความรู้สึกและจิตใจของคุณเองมีพลังงานไพ่การฝ่าฟันการเผชิญหน้ามีพลังงานไพ่ความที่ในอนาคตข้างหน้ามีการที่ได้พบเจอกับคนที่เข้ามาในความรักความสัมพันธ์เป็นคนที่มีความชัดเจนเป็นคนที่มีความเข้มแข็งเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะกับเรื่องราวเจ็บปวดกับเรื่องราวไม่ดีในชีวิตของเราแต่คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆนะครับเป็นพลังงานไพ่ใต้สำรับมีพลังงานไพ่ความเครียดความคิดเยอะความคิดมากช่วงนี้มีการที่นอนไม่ได้นะอาจจะมีการที่นอนไม่หลับหรือการที่เหมือนเราทำงานเยอะทำงานมากหรือมีพลังงานไพ่การที่เราเครียดในเรื่องความรักที่เขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือมีคนที่กำลังข่มตาหลับลงคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่หน้าคุณคิดถึงแต่เรื่องราวดีๆที่มีคุณเป็นคนที่เดินอยู่ในเวลาและในห้วงวันเวลาเดียวกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ในความพยายามพิชิตปีศาจของคุณนะมันคือบททดสอบและมันคือจิตวิญญาณในตัวของคุณเองมีทั้งอารมณ์และความรู้สึกมากมายในอารมณ์และความรู้สึกของเราเราจะเป็นคนที่มีการกำหนดในความรู้สึกในตัวของเราเองมีทั้งความทุกข์ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจความสุขความสมหวังคุณจะเลือกจำในสิ่งที่เป็นสิ่งดีๆในสิ่งที่ไม่ดีเราก็ต้องปล่อยไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ในนอดิสการเปลี่ยนแปลงการที่เปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเสมอในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่ปรับเปลี่ยนเป็นคนที่มีมุมมองเป็นคนที่มีแนวคิดเป็นคนที่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริงอันไหนควรคู่กับเราสิ่งที่ ดีเราก็หาให้กับตัวของเราเองในสิ่งที่ไม่ดีเราก็ต้องปล่อยไปนะครับมีพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานไพ่10ใบ คนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมนะมีพลังงานไพ่โอกาสหรือมีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสในสิ่งที่เขาเคยทำผิดกับคุณคนที่เคยปกปิดคนที่เคยซ่อนเร้นคุณอาจจะไปรับรู้ในความรักความสัมพันธ์กับอดีตที่ผ่านมาที่คุณเป็นฝ่ายที่รับรู้มาหมดแล้วแต่ความรู้สึกของคุณคุณจะไม่เป็นคนที่เปิดเผยกับความรู้สึกให้กับใครได้ฟังเพราะเราอาจเป็นฝ่ายที่เข้มแข็งอยู่ในตอนนี้ของเรานะครับของชาวธาตุดินนะในตอนนี้มันเหมือนกับการที่วันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงไปวันที่เรากลับมาพบวันที่เรากลับมาเจอมีคนที่อยากขอโทษในสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดในสิ่งที่อดีตที่ผ่านมานะขอดูพลังงานไพ่ใน อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินนะครับว่ากับอดีตที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นเช่นไรนะครับ มีไพ่ของ8เหรียญนะในสิ่งที่คุณทำคุณทำด้วยหัวใจคุณทำด้วยความรู้สึกคุณทำด้วยจิตใจที่เป็นความรักและความห่วงใยกับเขาด้วยความรักของเราเราพร้อมที่จะทุ่มเทกับคนที่รักกับคนที่แคร์แต่คนที่รักกับคนที่แคร์กับคนที่ไว้ใจทำให้ความรักเราต้องเป็นฝ่ายที่เจ็บมานะมีพลังงานไพ่ใน4ถ้วยนะครับเป็นพลังงานไพ่ความเบื่อความไม่ได้ดั่งใจไม่มีอะไรที่ได้ดั่งใจกับเรานะมันอาจมีเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าเรื่องความผิดหวังเรื่องความเสียใจหรือการที่เราเริ่มที่จะปล่อยไปแล้วในตอนนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนเราอาจจะเป็นฝ่ายที่เคยตามเขาก่อนเคยง้อเขาก่อนเคยขอโทษเขาก่อนแต่คนที่กระทำไว้กับเราคนที่ผิดต้องกลับมาขอโทษในสิ่งที่เขากระทำผิดไว้กับเรานะครับเป็นพลังงานไพ่4เหรียญ4เหรียญคือพลังงานไพ่การรอคอยการเฝ้ารอมันเหมือนกับการที่เราก็ยังลืมเขาคนนั้นคนที่อยู่ในความรู้สึกหรือในความคิดของเราไม่ได้ในสิ่งที่เราเป็นฝ่ายที่ดูแลและห่วงใยมันเหมือนมีคนที่กำลังแอบสืบกำลังแอบส่องคุณอยู่หรือกำลังแอบมองคุณอยู่นะครับเป็นพลังงานไพ่ Knight of Wands Knight of Wands ความห่างไกลการต่างกันโดยระยะทางมีคนที่อยากเดินหน้ามีคนที่อยาก take action กับคุณอีกครั้งหนึ่งหรือคนอดีตที่ผ่านมาของคุณในวันที่ห่างไกลมีความรู้สึกที่คิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้มีคนที่กำลังรู้สึกเหมือน กับสิ่งที่เป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกันมีคนที่อยาก ส่งข้อความมาหาคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Swords คนคนนี้เป็นคนที่มีฟอร์มเยอะฟอร์มมากอีโก้เยอะอีโก้มากหรือคนที่มีความใจร้อนในวันที่เขากลับมามีสติในวันที่เขากลับมาเห็นในความจริงเขาอาจเป็นฝ่ายที่กำลังคิดหนักมากในสิ่งที่เขาทำผิดไว้กับคุณมีพลังงานไพ่2ไม้เท้ามีพลังงานไพ่ The Chariot มีไพ่ของ The Magician นะครับเป็นพลังงานไพ่ดาวพุธคนที่มีเสน่ห์คนที่มีเสน่ห์ในคำพูดคำจาคนที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาคุณเคยเรียนรู้นิสัยคุณเคยเรียนรู้ใจคอคุณเคยเรียนรู้พฤติกรรมและการกระทำของเขาหมดแล้วคุณรู้ถึงคำพูดไม่จริงคำพูดไม่ชัดเจนของเขาแต่ในความรักที่เรามอบให้เราพร้อมที่จะให้อภัยกับคนที่รักกับคนที่แคร์แต่การที่ให้อภัยแล้วคนคนนั้นต้องไม่ทำผิดอีกนะมีพลังงานไพ่ The Lover นะครับชาวเมถุนนะ The Lover คือพลังงานไพ่ความมีเสน่ห์และความโดดเด่นในตัวของคุณเองสเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์กับอดีตที่ผ่านมาเราเจ็บมามากพอแล้วตอนนี้คุณจะไม่เจ็บอีกในสิ่งที่คุณกลับมาตัวของคุณเองในตอนนี้มันเหมือนกับความรู้สึกที่เราเข้มแข็งขึ้นในความรู้สึกที่เรามองไปข้างหน้าเรื่องราวอดีตที่ผ่านมาทำอะไรเราไม่ได้ในตอนนี้เพราะกับอดีตที่ผ่านมามันยังอยู่ในความทรงจำและอยู่ในความคิดในวันที่เราเริ่มที่จะเลือนลางจางหายไปมีคนที่วกวนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์กับคุณนะครับมีพลังงานให้ความเครียดความคิดเยอะในตอนนี้มีคนที่กำลังคิดหนักมากว่าจะทำยังไงให้คุณให้อภัยให้คุณให้โอกาสหรือสิ่งที่พลาดโอกาสที่ดีที่สุดที่ได้อยู่กับคุณไปในตอนนี้เขากำลังเห็นคุณค่าในความรู้สึกที่มีคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่5เหรียญความโดดเดี่ยวความเหน็บหนาวความอ้างว้างในวันที่คุณสนใจเขาเขากลับไม่เคยสนใจในวันที่คุณไม่สนใจเขาแล้วเขากลับมาสนใจคุณมากขึ้นนะมีพลังงานไพ่กาที่มีคนที่กำลังใจร้อนอยู่ในตอนนี้เขากำลังร้อนรนกำลังกระวนกระวายใจอยากกลับมาแก้ไขในสิ่งที่มันเคยเป็น ความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาที่เคยมีปัญหาเคยไม่เข้าใจเคยเหมือนกับการที่มุมมองหรือความคิดที่แตกต่างกันตอนนี้มีคนที่ขาดคุณไม่ได้มีคนที่อยากกลับไปเริ่มต้นกับคุณ ในสิ่งที่เขากำลังเหมือนเดินทาง ร่องรอยไปวันๆของเขาไม่มีเป้าหมายเหมือนคุณคือเป้าหมายเหมือนคุณคือแรงผลักดันที่ทำให้ชีวิตของเขาก้าวต่อไปความรักคือการเรียนรู้ที่อยู่ร่วมกันความรักคือการเอาใจใส่ความรักคือการไว้ใจและการเรียนรู้ในความรักความสัมพันธ์ทุกๆวันนะมีการเปลี่ยนแปลงในห้วงเวลาและในวันเวลาที่เขาอยากกลับ มาหาคุณอยากไปพบเจอคุณอยากเล่าเรื่องทั้งความฝันเล่าเรื่องทั้งความหวังให้คุณได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุดินนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในปัจจุบัน ว่าเขาคิดถึงคุณไหมนะครับมีพลังงานไพ่ใน Six of Cup คนเก่าๆคนเดิมๆหวนกลับหวนคืนเขากำลังคิดถึงวันเก่าๆวันเดิมๆที่เคยมีคุณที่เป็นคนที่เคยให้ใจกับเขา ในวันที่ไม่มีคุณแล้ว ตอนนี้เขากำลังอยู่ในสถานที่เก่าๆ ในสถานที่คุ้นเคยที่เคยมีคุณไปด้วย ในสิ่งรอบๆตัวของเขา เขายังมีของที่คุณให้กับเขาอยู่ในมือของเขานะ ในตอนนี้เขาถือหัวใจของคุณไว้ เขาอยากถือหัวใจ และเขาอยากขอโทษในการกระทำผิดที่เขาทำไว้กับคุณ The Lover นะครับ เป็นพลังงานไพ่ Two of Cups เป็นพลังงานไพ่ความรักความผูกพันการมองตา การพบกัน การพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง การมองเข้าไปในแววตาและดวงตา คุณเห็นถึงความรักและความอบอุ่นที่เขากำลังตื่นรู้และเขากำลังคิดได้ เขาอยากพูดคำว่าเขารักคุณ เขาแคร์คุณ ก่อนที่วันเวลาจะสายไปมีไพ่ของ10ถ้วยความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัว คุณคือถ้วยแห่งสายน้ำ คุณคือความเติมเต็ม คุณคือคนที่เขาอยากเป็นครอบเป็นครัวด้วย ในสิ่งที่เราได้สร้างอนาคตและเป็นครอบเป็นครัวซึ่งกันและกันสำหรับบางท่านอาจเป็นการที่เคยมีลูกด้วยกันแล้วสำหรับบางท่านอาจจะเป็นที่วาดหวังถึงเป็นครอบเป็นครัวซึ่งกันหรือการอยู่ด้วยกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน3เหรียญ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ คนที่เกื้อกูล คนที่เกื้อหนุน คนที่พร้อมที่จะปกป้องกับคนที่รักกับคนที่แคร์คนที่พร้อมที่จะเคียงข้างในวันเวลาที่ทุกข์ในวันเวลาที่เศร้า พร้อมที่จะแก้ไขปัญหาไปด้วยกัน หรือเขากำลังคิดถึงวันที่คุณเคยผูกพันและเคยดูแลเขามีพลังงานไพ่5ถ้วยความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ ถ้วยที่มันล้มไปแล้วความรู้สึกที่มันพังไปแล้ว มันก็คงหวนกลับคืนมาในความรักในความสัมพันธ์ไม่ได้ เขาอยากกลับมาทำให้วันเวลาและทุกๆอย่างมันดีขึ้นมีพลังงานไพ่9ถ้วย9เหรียญความสดใสความโสดสวยรวยรอในแบบคุณนะ ใน9ถ้วยนี่คือการดูแลการเอาใจใส่ ตอนนี้ชาวธาตุดินกำลังดูแลและเอาใจใส่ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์คุณเป็นคนที่รักความสวยความงาม ความรอในตัวของคุณเองมีพลังงานไพ่เดวิลความ รุ่มหลงความพัฒนาการ Devil นี่คือพลังงานไพ่ความรักความโลภความโกรธความหลงเป็นพลังงานไพ่กิเลสเป็นคนที่กำลังที่กลับเข้ามาคลั่งรักคุณนะในวันที่เขาเคยหลงไปตอนนี้เขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหนอีกแล้วเพราะเขารู้หัวใจของเขาเองว่าในหัวใจของเขามีแต่คุณนะครับไม่รู้ว่าคุณจะได้รับรู้ในความรู้สึกของเขาในตอนนี้หรือเปล่ามีพลังงานไพ่7ถ้วย7ถ้วยคือพลังงานไพ่ความฝันความหวังที่คุณกับเขาเคยมีความฝันเคยมีความหวังที่จะมีทุกสิ่งทุกๆอย่างร่วมกันสร้างครอบครัวเป็นครอบครัวเดียวกันความรักมีการที่มีความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกันบ้างหรือมีปัญหากันบ้างการใช้หัวใจและความรู้สึกที่รักและความรู้สึกที่ห่วงใยการแคร์ใจของคนที่รักของคนที่ ให้ใจกันนะความรักคือการให้และเห็นคนที่รักมีความสุขในการที่เหมือนกับความรู้สึกที่ต่างฝ่ายต่างรู้สึกเหมือนกันนะครับเป็นพลังงานไพ่เดอะสตาร์ชาวกุมลัคนากุมคุณเป็นคนที่หนึ่งแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใครจักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอการแสงดาวแห่งศรัทธาเขาอยากให้คุณศรัทธาในตัวของเขาอีกครั้งหนึ่งนะในตอนนี้เขาอยากจะทำให้ทุกวิถีทางที่ได้ใจของคุณกลับคืนมาจักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งการเรียนรู้การเริ่มต้นการอยู่ร่วมกันนะครับขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาว่าเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับ มีไพ่ของ The Magician นะ The Magician คือไพ่ของการที่เขาไปเรียนรู้มาแล้วว่าไม่มีใครที่สำคัญที่สุดในหัวใจของเขาหรือเขากำลังเรียนรู้พัฒนาตัวเองให้เท่าเทียมหรือเทียบเท่ากับคุณในช่วงนี้นะมีพลังงานไพ่6เหรียญการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันหรือต่างฝ่ายต่างให้และต่างฝ่ายต่างเกื้อกูลต่างฝ่ายต่างเกื้อหนุนซึ่งกันและกันหรือมีคนที่กลับมาขอ ความช่วยเหลือในเรื่องการเงินมีพลังงานไพ่คนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันได้นะ Page of Cups นี่คือความน้อยใจหรือเขารู้สึกถึงความที่โอกาสน้อยเหลือเกินที่จะได้กลับมาในความรักในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามีไพ่ของ7เหรียญการเฝ้ารอการรอคอยไม่ว่าการเวลาหรือวันเวลาเนิ่นนานเขายังรอคอยคุณอยู่รอคอยคุณอยู่ในที่เดิมในสิ่งที่เขารอคอยคุณเปิดโอกาสให้กับเขาเข้าไปในหัวใจและในความรู้สึกของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่การเรียนรู้หรือเป็นพลังงานไพ่การวนกลับหรือเขาเคยวนกลับกับคุณไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งเป็นไพ่ของการ move on เป็นวงกลมนะในสิ่งที่ในตอนเนี้ยเขามีแต่เรื่องของคุณอยู่ในความคิดในหัวสมองของเขานะในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เรียนรู้มาแล้วในสิ่งที่คุณเคยให้ความรู้สึกคุณเคยให้ใจไม่มีใครที่รักเขาไม่มีใครที่แคร์เขาในสิ่งที่เขาเหลือตัวคนเดียวหรือในวันที่เขาไม่เหลือใครเขาคิดถึงคุณเป็นคนแรกภาพเก่าความทรงจำเก่ากำลังย้อนกลับเข้ามาในความคิดของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่การวนกลับการหวนคืนความชั่งใจความชั่งใจในความผิดและในการกระทำของเขามีคนที่อยากกลับมาพูดคุยและอยากกลับมาเคลียร์ใจกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะการปรึกษาการพูดคุยและการวางแบบแผนไปด้วยกันในออฟคัพกัลยาณมิตรคนที่จะอยู่ด้วยกันในวันที่ เราสุขและทุกข์เศร้าเสียใจ คนที่เป็นกัลยาณมิตรคือคนที่คอยช่วยเหลือและคอยเกื้อกูลและคอยสนับสนุนซึ่งกันและกัน Devil เป็นพลังงานไพ่ความพัฒนาการ ในตอนนี้คุณดูมีเสน่ห์คุณดูมีคุณค่า คุณดูมีคนที่น่าค้นหา ตอนนี้เขากำลังแอบมองคุณอยู่หรือกำลังแอบหึงคุณหนักมาก แอบหวงคุณหนักมากนะเขาหวงคุณมากนะในตอนนี้มีพลังงานไพ่10ไม้เท้ามีไพ่ของ9ทุก9เหรียญความสดใสความโสดสวยรวยหล่อในแบบคุณความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวคุณเอง คุณจะเป็นคนที่หาสิ่งดีๆให้กับตัวของเราเองนะในสิ่งที่เขาขาดคุณไป ในตอนนี้เขาไม่มีคุณที่เดินร่วมเดินในเส้นทางเดินกับเขาอีกครั้งแล้ว ในสิ่งที่เขาอยากกลับมาเดินเคียงข้างและเดินเคียงคู่กับคุณนะเขาถือเหรียญที่มีค่า หรือการที่ตอนนี้เขากำลังเก็บเงินหาเงินเยอะเพื่อหวังที่จะสร้างอนาคตร่วมกับคุณนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ในสรุป และแนะนำให้กับชาวธาตุดินนะครับ มีไพ่ของ The High Priestess นะครับ ความลับ การปกปิด การซ่อนเร้น ความหงุดหงิด ความว้าวุ่น ความกังวลใจ ในค่ำคืนนี้เหมือนมีพลังงานไพ่คนที่กำลังคิดถึงคุณหนักมาก ความรู้สึกของคุณยังเหมือนเขาอยู่หรือเปล่า ในสิ่งที่เป็นความรู้สึกเดียวกันนะ มีใจที่ว้าวุ่น เขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา มีพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันลัคนากัน การกลับมาคิด การกลับมาทบทวน การกลับมาไตร่ตรอง ในสิ่งที่เรากลับมาคิด และเรากลับมาทบทวน และเรากลับมาชั่งใจ ว่าคนที่เคยทำผิดไว้กับเรา และคนที่เคยทำให้เราเสียใจ เรายังพร้อมให้อภัยกับคนคนนั้นอยู่หรือเปล่านะ ในตอนนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดและทบทวนกำลังลืมเขาคนนั้น แต่ความรักที่เรามอบให้ เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ลืมยากในตอนนี้นะ มีพลังงานให้การติดต่อการส่งข้อความ เขาอยากให้คุณรับรู้ข้อความของเขา เขาอยากส่งข้อความ และให้คุณเปิดอ่านข้อความของเขา เขาอยากรู้ใจคุณ เขาอยากรู้ความรู้สึกของคุณที่มีเขาอยู่ในหัวใจ มีไพ่ของจัดเมนต์ผลวิบากกรรม ผลแห่งการกระทำ กรรมก็คือการกระทำ พฤติกรรมและการกระทำ ใครทำอะไรไว้ ได้รับบทเรียนอย่างนั้น ได้รับการกระทำแบบนั้น หรือมีคนที่กำลังได้รับกรรมของเขา หรือเขาต้องไปรับกรรมก่อนถึงจะรู้ว่าใครคือคนที่รักเขาที่สุด ในสิ่งที่ เป็นคุณเพียงคนเดียวที่รักเขาที่สุดในตอนนี้ เขารู้ใจแล้วนะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกัน หรือเรื่องบังเอิญที่ได้มาพบเจอกัน ทุกคนมีการที่มีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมาถึงต้องมาพบมาทุกข์มาเศร้า มาสุขมาสมหวังมาพัดพราก มันมีอารมณ์และความรู้สึกที่ ต่างฝ่ายต่างกำลังคิดถึงกันอยู่นะครับเป็นพลังงานไพ่สี่เหรียญมีพลังงานไพ่ The Magician มีไพ่ของ Victory แห่งความสำเร็จเขาอยากมีคุณในทุกเส้นทางเดินเขาอยากมีคุณในทุกเรื่องราวเขาอยากมีคุณในทุก story ของเขานะมีพลังงานไพ่ Justice ชาวตุลลัคนาตุลความเครียดความคิดเยอะความคิดมากมีคนที่สะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนกลางคืนแล้วคิดถึงคุณอยู่นะมีพลังงานไพ่หกดาบการ move on มันเหมือนกับการที่ต่างฝ่ายต่างไปเรียนรู้ในวันที่ไม่มีกันเราจะอยู่ได้หรือเปล่าแต่คุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองแต่ตอนนี้เขาอยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่สิ่งที่เคยแตกหักพังไปเขาอยากทำให้มันกลับมาเป็นเหมือนดังวันที่เราอยู่ร่วมกันนะครับเดทการจบการเลิกลาเขาไม่อยากพากรักคุณด้วยความเจ็บปวดเขาอยากพากรักคุณด้วยความผูกพันเดทคือพลังงานพ่อไม่แม่ไม่มีไพ่ของความทุกข์ในเรื่องความรักนะมีพลังงานไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลา ในวันเวลาที่เขาอยากอยู่เคียงข้างคุณในทุกๆวันลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วพบเจอหน้าคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากพบเจอกับคุณในทุกๆวันเขาอยากมีคุณใน ทุกวันเวลาที่มีคุณในหัวใจของเขานะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ID ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปแล้วเข้ามาสอบถามข้อมูลการดูดวงกับหมอโต๊ดได้นะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ